ว้าว ขอเสียงปรบมือได้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเรา คุณคริสเตียนและคุณโกโก้ค่ะ
เวอร์วังอลังการจริง ๆ นะครับ ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าเวอร์อีหลีอีหลอกระดอกกระเดี้ยคนธรรมดาทำไม่ได้เธอคือเทพที่จุติลงมาจากฟากฟ้านะครับ
Well, welcome everyone to this special day with
<laughs> โอ้โห ครับ
our handsome grooms and beautiful boy.
ฮะกูสิได้ว่าวันนี้ขึ้นนี่นะฮะห่วยเวอร์วังอลังการไรอีเจ้าสาวนี่ก็ได้
งามหลาย
ปาดนอกจากว่าจะมีชิงช้าแล้ว มีการแสดงนำเข้าแล้ว มีพลุอีกประมาณ 1,999 ดอกนะครับ
ชอบไหมเนี่ย ชอบไหมต้องถามคนดูไหมคะ
ผู้ใดมักการแสดงเมื่อกี้ สวดๆ แห้งๆ ดูล่ะครับ
มักบัวมักบัว
แห้งอีก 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 ภาษาอังกฤษบอกให้ฝรั่งสวดๆ หน่อย
โอ้ย If you love that show, please give your big hand and applause again.
Big hand, big hand, big hand แปลว่าตบใหญ่ๆ
วันนี้บอกแล้วว่าเราจะมาปาร์ตี้กันนะคะเพราะฉะนั้นสนุกกันเต็มที่เลยกับงานของคุณคริสเตียนแล้วก็โกโก้ยังไม่หมดค่ะ
ครับ เต็ม
ยังไม่หมด
กูกำลังเงินกับบักฮาผู้อยู่นี่คือมันหยุดจัดจุดจักเทือนี่ฮะหรือสิได้ว่าวจักเทือบ่นี่
โอ้ย เขาอดกันมาเยอะแน่
แล้วตกลงจะต้องขึ้นห้านไหมครับ
ต้องขึ้นไหมคะ
ไม่ต้องขึ้นห้านใช่ไหมเดินดีกว่านะ ระหว่างนี้ระหว่างรอพวกเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ
Well
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุก
สวัสดีค่ะ And of course, this time we would like to express our great gratitude. Thank you so much for the groom family and the friends of our smart groom, คุณ Christian as well. We know that you fly 1,000 miles away and come and join with us for this special occasion.
Okay. Yeah. Yeah. Hey. Wow.
And of course, tonight, we love to hear your voice, any message you would like to give to your beloved couple tonight.
Yeah. Yeah. แปลว่ายินดีต้อนรับจบนะครับกูข้านแปลครับกูสั่งเว้ายาวยาวดอกบ่เป็นภาษาอีพออีแม่
<laughs> โอเคค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมากับขึ้นพ่อก็คือคุณเพียอินโนโวนะครับเอาขึ้นแม่เว้าก่อนนะครับ
โอเค คุณพ่อกับคุณแม่จะซีโมที่นี่เด้
คุณแม่กับคุณพ่อสิยื่นยำกันนะครับ อีพ่อกับอีแม่นะครับ อีพ่ออีแม่ you say something หรือว่าพูดบางสิ่งบางอย่างที่อยากสีเว้า อยากเว้าหยังก็เว้าเซิน
ขอโทษครับถ้าพูดภาษาอีสานบ่เป็นครับ สวยมาก นิสัยดีใจดี แล้วก็ฉลาดด้วยนะครับ
Pierre and I are very happy that our son married Coco today because she is beautiful, good-hearted and intelligent girl.
ใช่โย
เก็บไว้
เก็บไว้นะครับ ทุกมุมมุมหน้ามุมกลางมุมหลังมุมเงยมุมเสยเก็บไว้เบิร์ดเนาะ
แม่นแล้ว มีผู้ใดสิ
มีอีกผู้หนึ่งครับ
ที่จะมาเว้า
ผู้หนึ่งครับ
อวยพรตอน
เป็นนับถือกันเนาะแมนบอบอ <laughs> พี่แดงอยากเบาอย่างกระเบาเร็ว <laughs> มีความรู้สึกอะไรยังไง อยากจะพูดความในใจกับผู้บ่าวผู้สาวเซิร์นครับอ้ายมาผ่านนะครับ จริงๆนะ
ครับผมมีความสุขมากครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบคุณให้กับพี่แดงด้วยนะครับ พี่แดงหล่อมากๆพี่หล่อแบบนี้ไม่มีเมียถือว่าไม่หล่อนะครับผู้เขาขี้ให้กว่าเจ้ายังได้เมียสองเมียสามเมีย
หล่อมากๆ
เมียบ่ได้ขึ้นกับหน้าตาเด้อมันขึ้นกับแอว
แอ
แอวดีมันก็ได้แล้วตัวเมียนะ
โอ้ยใช้เอลบอยเดี๋ยว
เมื่อกี้นะครับก็เป็นแขกฝั่งเจ้าบ่าวเนาะ
ค่ะ
ยังไม่หมดนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเราก็เดินเล่นอยู่แถวนี้เป็นงานที่แบบอือยื้ออังะมากเลยอะ่ะ เจ้าบ่าวก็ถ่ายนี่เจ้าบ่าวสาวก็นี่พิธีกรก็นี่นี่แหละไม่ต้องมีคิวอะไรกันทั้งนั้นครับ วันนี้เราอยากให้เป็นบรรยากาศแบบสบายสบาย
อบอุ่นแบบเป็นครอบครัวเป็น family กัน
คืองานกฐินบ้านเฮ้านะ
แม่นแล้ว
มวนมวนๆอย่างเดียวก็ต้องไปสนใจงานตรงงานแต่งงานวีวงวีบ้าอย่างว่าแมนมวนอย่างเดียว
มวนอย่างเดียวเต้นโลดนะ
อ่ะไปที่ฝั่งของเจ้าสาวกันบ้างนะครับ ท่านแรกนะฮะคุณแม่แดงจันส่องนะครับ คุณแม่แดงอยู่ใสเนาะคุณแม่แดงสวัสดีครับ
คุณแม่แดง
คุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่พิธีกรอยากซีเวาน้ำครับ ได้อีกแล้วในโลก เพราะต้องไปหาที่ดาวอังคารนะครับ จริง
เดี๋ยวเรามาฟังกันไหมว่าทั้งสองคนเขามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ๆอยู่ไหนล่ะหาเจอไหมล่ะ
นี่ไงตามมาเลยดีกว่าค่ะทุกท่าน
งานก็เปิดมาแล้ว
แม่
ผู้ก็จุดแล้ว
แม่
แขกก็มาบักหลาย
แม่
ความในใจที่เจ้าอยากสิเว้าตอนเนี้ยอยากสิเว้าอีหยัง
ตอนแรกก็เตรียมมาหลายหลายแบบมาพอนะเจ้าลืมเมิดเลยอ่ะ
ห่วยหน้าคอยว่าแม่นโตอีหยังเนี่ยซื้อมาเห็นปุ๊บแล้วลืม
ค่ะ ก็ดีใจหลาย ๆ นะคะ ที่มือนี้นะคะสุหมูสุคนนะคะ มาร่วมเป็นสักขีพยานรักของเราไอายฟังออกบ่เออ
ครับ
นะคะ ก็มือนี้นะคะเป็นมือสำคัญของโกโก้นะคะ แล้วก็ของคุณคริสเตียนนะคะ ก็มื้อนี้ก็มีบุคคลสำคัญบ่ว่าสิเป็นหมู่เป็นครอบครัว เป็นญาติพี่น้องที่โกโก้นับถือนะคะ มาร่วมโตกันมื้อนี้นะคะ ทุกสิ่งที่จัดมา
ก็เป็นความในใจนะครับที่คุณโกโก้รู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็มีความสุขมากที่เห็นทุกคนมีความสุข
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกับคืนนี้นะคะปาร์ตี้กันเต็มที่เลย
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
คุณคริสเตียนสิเว้าอีหยังบ่
เอาพอได้ครับ
ว่าบ่ได้ครับ คือบ่เข้าใจครับ เข้าใจอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้
Would you like to say something?
Yeah. I'd like to thank my family from Denmark and all my friends for coming. Love you. Also, I want to thank all my friends from Bangkok, Pattaya, Louis City. Rock and roll. ขอบคุณทุกคนที่มานันนี้ดีใจหลาย
เด้อ
เด้อ
ฮักบอฮักบออีแลนี่ฮักบอฮักบอ
เอาบาหักบอตอบเลยบาหัก
ฮักไหล
เขาไม่นึกว่าจะตอบกลับมาบ่ฮักกูสิแตงบอกห้ามึง <laughs> ฮักไร
ความรักครั้งนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่มีเงื่อนไขต่อให้ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน เราก็ยังรักคุณ ไม่ว่าณวันนี้คุณจะอยู่ที่ไหนอย่างไร คุณจะเป็นใคร เราก็ยังรักคุณและยังตรึงตราอยู่ในใจตลอดไปตราบชั่วนิรันดร์
So beautiful.
แปลจักหน่อย
คือขออนุญาตนะคะ <laughs> Can you allow me to just summarize what คุณ Gogo mentions about her true story? And you have just seen the movie and the song she choose to sing for tonight because of the meaningful that hidden to the song. And she would like to tell you the thing that from her bottom of her heart, because that no matter who you are, no matter where you're from, that because the love that you give to her, that can, yes, the love between both of you that can make her encourage to many bad situations and would like to be in this relationship together. That's why she choose this song to you. คุณคริสเตียนบอกว่าเข้าใจและสัมผัสได้ดีเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคู่นี้หน่อยนะคะ
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกจริง
รู้สึกถึงแบบความ
มันมาจากข้างใน
รักของเจ้า ความรักของเจ้ามันบริสุทธิ์อีหลี เจ้าเป็นคนมีบุญเพราะว่าอย่างรูบออาจารย์บอกว่าเจ้าอ่ะเป็นคนที่แบบลำบากแต่น้อย แต่เจ้าอ่ะมีความคิดสิเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัว
ค่ะ
เป็นคนแบบว่าขยันหมั่นเพียร
ค่ะ ค่ะ
บ่แบบอ่อนแอ สู้ตลอดจนมีมื้อนี้นั่นแหละคือผลตอบแทนที่เจ้าได้รับ เพราะว่าเจ้าเป็นคนกตัญญูรู้คุณ แมนบอ
สุดยอดค่ะสุดยอด
สุดๆอันนี้ชื่นชมนี่ผมเนี่ยยังรู้สึกดีใจได้ทำงานนี้เพราะอะไรมันเป็นเหมือนโลกกลมด้วยเนาะหนึ่งเขาจ้างมาเป็นพิธีกรเขาติดต่อมาประมาณครึ่งปีแล้วกูก็งงอยู่ว่างานแต่งงานจะต้องมาติดต่อเป็นครึ่งปีสองมีหนังสั้นอะไรก็ไม่รู้ให้ไปพากย์ จากสองทีมที่ไม่ได้รู้จักกันเลย แต่ติดต่อคนคนเดียวกันทำงานงานนี้เพื่อคนคนนี้ ไม่คิดเลยว่าจะได้ทำแล้วก็ได้ทำจริงๆ
โลกเราออกแบบมาให้เราต้องมาเจอกันแบบนี้นะคะใช่ไหมคะ
แมนบอ ครับขอให้
เดี๋ยวขอฟังคุณคริสเตียนหน่อยดีกว่าว่าสองเพลงที่คุณคริสเตียนฟังไปเนี่ยคือมันมีความหมายกับชีวิตจริงของคุณโกโก้ด้วยคุณคริสเตียนอยากจะบอกอะไรคุณโกโก้ดีกว่า
ครับ
Yeah, I just want to say thanks for the songs. I like them. I love them. But I love you even more.
กระพริบตาใส่กันด้วยจะจูบกันอีกแล้วเว้ย ยางหนี ก่อน
And I want to spend of the rest of my life together with you. I'm going to do everything we haven't done before, go places we haven't seen before, and do almost everything together, except when I go with my friends. Thank you. Thank you.
Thank you so much.
โอ้ขอบพระคุณมากๆขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะไปนะครับ
มาละมาช่วงเวลาฉลองอ่ะ
ให้อธิบายหน่อยการ toast ก็คือเหมือนแบบการชัยโยของคนไทย
Well, it's the time that Kun Christian will lead everyone to do a toast together. Could you please join us? Stand up, stand up, please, everyone. เดี๋ยวเราให้ทุกท่านยืนขึ้นดีกว่ามา
ยืนยืนยืนเราแก้วขึ้นแม่น้ำยืนยืนยืน
Don't forget to fill your beverage in the glasses. Okay, join us, stand up, please.
เดี๋ยวเราจะนับนะครับพร้อมกันจาก 5 ลงมาถึง 1 นะฮะแล้วก็จะปักเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
โอเคนะ พร้อมนะ Okay, please join me in counting down from 5 together.
Yeah.
Here we go.
5 4 3 2 1 ว้าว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 เอาเอาเอาโอ้ ยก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 ฮะอ้าวทุกคนครับ
Go!
มาข้างหน้าเลยครับ เฮ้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 
Come and join us.
ขอโต๊ะข้างหลังโต๊ะข้างหลังมาข้างหน้าหน่อย นี่
Are you enjoying tonight so far?
แน่นอนอยู่แล้ว for sure มีแนวให้เด็กหน่อยเล่นน้ำมาโดดดึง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 ใครพาลูกพาหลานมาไม่ต้องกลัวนะครับ
ไปเล่นได้
เพราะว่า พ่อแม่เมาตรงนี้ ลูกหลานไปเด้งตรงนั้นนะครับ ส่วนผู้ใดอยากสีเดานาเวทีทั้งนูน เพราะว่าต่อไปนะครับ จินตลาพูดลาบอีกจังหน่อยสิมาเด้งๆเดาๆดึงๆดังๆกับเฮา คนอีสานก็ต้องหมอลำตัวละสิว่าเพลงสากลหลายก็สิห้า
ใช่แล้ว ใช่คืนนี้สนุกเต็มที่อ่ะ
ครับ
งานปาร์ตี้ต้องบอกว่ามันคือการเลี้ยงฉลองกันแล้วก็อ่ยากส่งต่อความสุขให้กับทุกคนนั่นเอง
ใช ใช่เป็นความมุ่งหมายของคุณโกโก้และก็บักคริสเตียนนะครับซึ่งอยากจะให้วันนี้เป็นวันที่ทุกคนสนุกสนานมารับแต่ความสุขไปวันนี้การจัดงานการแต่งพื้นที่เนี่ยแต่งแบบเวอร์วังอลังการมากเข้ามานี่แบบดูมีทั้งห้องเสื้อมีร้านตัดผมมีบาร์เหล้ามีร้านขายของมีแมลงทอด
ใช่
ตำปลาแซ่บแซ่บเมื่อกี้กินไปโคกนึง
ต้องบอกว่ามีส้มตำปลาร้าด้วยนะ
แมนแซบคักแซบแน่บอกว่าบ่ใส่ผงนัวเด้บอกว่าอย่าใส่ผงนัวกินปุ๊บตอนนี้ปากซ่าอยู่ผงนัวได้อยู่ในน้ำปลาร้าหมดแล้ว ครับ
ค่ะ
ผงนัวได้อยู่ในน้ำปลาร้าหมดแล้วคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยคนที่เป็นแขกที่มาจากกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นพื้นที่อะไรนะครับถ้าเอาเวทีเอาชิงช้าเอาทุกอย่างออกหมดแล้วนะครับ
เอาออกหมดเลย
ออกหมดเลยพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่คุณนายโกโก้เลี้ยงคุ้ยตั้งแต่น้อย นะครับเป็น
เข้าใจแล้ว
เนี่ยตรงเนี้ยเป็นลานเลี้ยงงัวเลี้ยงคุ้ย ของคนอีสานบ้านเฮาแต่มาแต่งเป็นพื้นที่ปุ๊บลืมเลย
ถ้าสมมติเอาออกไป ใช่นะคะวันนี้อยากให้ทุกคนสนุกเต็มที่เลยนะคะ Wishing you everybody enjoy tonight so far move and go and dancing all night long
ใช่เดี๋ยวเราจะ dancing กันแบบหลายเวอร์ชันเมื่อกี้นี้เป็นแบบ rock and roll
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคิวต่อไปเนี่ย
Rock and Roll นี่เป็นแบบฝรั่งเขานะเป็น แบบฝรั่ง
rock and roll
แต่เดี๋ยว Rock and Roll แบบบ้านเราอีสานบ้านเฮาต้องเต้นยังไงคะ
เดาจังใดก็บ่หลุดเดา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 อย่างนี้จ้ะ
Well, they all guess you must practice.
เดาจังใดก็บ่หลุดเดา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 
It's our Thai style, traditional Thai style.
It's Thai style. You can เดา You can เดา
Dance, dance all down.
อ่ะโอเค ไปสอนฝรั่งเด้าดีกว่านะฮะฝรั่งจะแบบ rock and roll บับบับบับโอเค
มา
follow me for the music เด้าจังใดก็บ่หลุด เด้าจังใดก็บ่หลุดเด้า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 จังใดก็บ่หลุดเด้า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 ควงควง
เดี๋ยว พี่เคนโน
เฮ้ย
สาวๆยืนขึ้นหมดเลยโต๊ะหลังยืนขึ้นหมดเลย
สงสัยมันจะได้ สาวๆบอกกูขอดูเอวหน่อยอย่างนี้ถือว่าผ่าน อีกข้างหลังนะออกมาเลยนะครับ แหม โอ้ย you
Wow,
สุดยอด awesome
you awesome, you awesome.
อ๋อ
Okay, do you know
You're single? You're single?
what's your name?
Single.
No, I'm single.
Single.
No, I'm sorry.
Say no แล้วค่ะ
You have
Say no แล้ว Say no แล้ว
where your wife?
In Denmark.
In Denmark.
It's okay.
Is Denmark is the Thailand you single. Thailand you single.
Okay, I'm single.
Denmark you have a wife.
I'm single in Thailand.
ถูกต้อง you find the girl to the wife in the tonight. โกโก้ approve.
Okay. <laughs> Okay.
Okay.
Look at the video and say something to your wife.
Look at the video. Record the video, send to the Denmark.
Jeg vil sige, at jeg er super glad for at være her i dag. Vi skal bare have en kæmpe fest hele natten lang. Can you please translate?
Translate พูดภาษาอะไรวะเมื่อกี้ว่าภาษาอังกฤษว่า
ภาษาเดนมาร์กเขา
ภาษาเดนมาร์ก
ภาษาเดนมาร์ก
มันด่ากูอยู่แน่ๆเลย
Okay. Of course, tonight you come to celebrate the special day for คุณ Christian and คุณ Gogo. Would you like to give some word to them?
I just want to say congratulations on their big day here in Thailand. And I hope they will be happy for all of their pretty lives.
Okay.
Okay, I hope you enjoy tonight. ปับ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 
ขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มหล่อคนนี้ด้วยค่ะ
Yeah, enjoy tonight. Thank you very much.
Thank you very much.
บักซี ดา
<laughs> Thank you, thank you very much. Thank you.
บักซีดาตัวนี้จับดากไปที่ก่อนอีก
เป็นไงล่ะหนุ่มๆเดนมาร์กเขาแบบแซ่บขนาดนี้
โอ้ย มาถึงปุ๊บแบบปุ๊บปุ๊บกูเห็นอย่างนี้เลย มือ มึงเมียอยู่เดนมาร์กมาเมืองไทยนี่มือมามึกเด้อ
เขาบอกแล้วว่าเขาโสด แต่เดี๋ยวก่อน เราจะพาคุณไปสนุกกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่เต้นกันไปแล้ว rock and roll กันไปแล้ว แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะไปพักแบบสบายๆกันนิดนึง
เขา ทำไมข้างหลังเปลี่ยนไปแล้วครับ ข้างหลังนี่เปลี่ยนไปแล้วเสียงพิธีกรก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำทุกท่านเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงของวันนี้นะคะ
ใช่ครับ เราจะไม่เฮฮาป่าช้าแตกกันแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับ หลายท่านก็ได้สัมผัสถึงเพลง Rock and Roll กับแบนด์เมื่อสักครู่หนึ่งนะครับ แต่ณวินาทีนี้ท่านจะได้พบกับความไพเราะของดนตรีที่จะสะกิดสะกดใจทุกท่านตราตรึงใจในค่ำคืนวันนี้
ใช่แล้วค่ะ And of course, it's now time to let everyone enjoy with easy and smooth listening with these wonderful brands. Their names Chamber Band.
Yeah, this is อีลีอีลอกระดอกกระเดียม้วนม้วนเพราะเพราะนะครับ ไปพบกับวงอะไรนะ
Chamber Band ค่ะ
Chimber Band
เชิญค่ะ
สวดสวดพ่อต้องถามซวยสิครับ ผู้ใดเป็นซวยครับ <laughs> บอกข่อยนะเด้อ อันนี้ก็คือพูดภาษาไทยได้ เพราะว่าได้เมียไทยเหมือนกัน ครับผม ถูกต้อง แก๊งนี้เป็นแก๊งมากอบโกยเอาผู้สาวไทยหมู่บ้านนี้นะครับ นะฮะมากอบโกยหมดเลยนะฮะสวัสดีครับอีพอครับอีแม่สวัสดีครับอีพออีแม่สวัสดีครับอ้าวฝรั่งบอกอีพอก็เข้าใจเว้ย
สวัสดีค่ะ เข้าใจอยู่นะคะ
เออเข้าใจอยู่ นะครับ
He said it would be the groom parents.
เดี๋ยวภาษาไทยออกเบิร์ดอุ้ยผู้บ่าวเต็มเลยแหม
โอ้ยรีบทำละที
เจ้าเจ้าเข้าไปเลยผู้บ่าวเต็มเลย
สวัสดี สวัสดี
ครับ
ผู้ภาษาไทยบอก
แกกรุงเทพห้างบอกแมนนะครับ
แม่เล็ก ตอบชัดกันเลยนะคะ
เดี๋ยวไอ้ที่แต่งหน้าเช่าชุดมาเกิดมาสวยแล้วไม่มีผัวถือว่าไม่สวยนะครับ
โอ้ย
นะครับ
ต้องให้โต๊ะนี้เขาเปิ้ลฝากผู้บ่าวโต๊ะนู้นไหมคะ
ฮะ เหรอแก
ต้องให้ไหม
แกล้งไปเป็นเด็กเสิร์ฟไปเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟอีกเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟอีก นมก็หกไปบ้างแถวนั้นน่ะพอมีนมให้หกอีกโอ้ยหามึง